ดีเดิมค่ะพี่น้องอ่าเมื่อกี้นี่สละถ่ายคลิปสละใส่ไม่แต่บผมหัวไม่มเมื่ดแบตเบาผมมีเสียงเลยค่พี่น้องมีทั้งข้า,บาวบอลี่ข้า,บาวบอลแย้วค่ะพี่น้องเลยแต่ว่าเสียงหายมีแต่ภาพก็เลยถ่ายใหม่เนาะคอยทำลงแรงค่ะพี่น้องมืดอ,อึคือกับบรรยากาศเนาะพูแมงเมาหน่อยหลายหลายเต็มห่วยนี่โอตัดภาพบางนีดกับลูกไข่เดี๋ยวใช่เปล่าเอาสบายดี พย่านธิจะเปิดแผลดันโบอันคือเป็นตอแมวบโบโบเป็นดอกมาดีเจอพี่น้องมาจบงน้องน้อยนะพี่น้องยามกลางคืนมันจะเป็นยังไงเนาะโดยขึ้นบริอาบน้ามวยกันคือกันบูดเวลาวิญญาณมาถล่าโบบูดดอกเมื่อจังพากัน้านวยโดยกินข้าวแล้วบปล่ลูกมากับหินนอนอยู่เปนี่พี่น้องเลยมาจอบเบื้องนาะโอ้นั่งใหญ่ลูกสบายดีลูกโอ้เห็นแต่ขาวๆเลนพี่น้องอาบน้ำ ดูไบ้านเดนั่งเด้อป้าเมื่อกี้เมื่อกี้นี่กันเนาะทั้งขาบารี่ขาบายาวเนาะกับเ้าเ้าหยอกกันแต่ว่าสุดท้ายในคลิปบ่มีเสียงพอี่น้องก็เลยประเด็นั้นก็เลยได้ถ่ายใหม่ที่ทางเพิ่นเมื่อแล้วเนาะดูไอกันโผมาป้าเขาไปกดบังคมเรียบร้อยมาตั้งังเด้อเด้อพ่อแม่พี่น้องโผล่ลูซโมกับหัยเนาะมือติดขืออยู่เงอนเพิ่นท่านี้ก็เงอนเสื้อฟุอนพี่น้อง เด็กน้อยเนาะคำบมืดเลยฝนก็นยังบอทันม,มีไฟชุลลาเซลเนาะพี่น้องมามาอัปเดตหมู่บ้านกับท่านแถวสลาดเคยอยู่แหละพอพี่น้องเลยเอืมสาฝนเป็นเโอ้จวดจัดตกแล้วๆครังนี้โอ้อยเสียดายพี่น้องลีปสาละเนาะเสียงกระหายมีแต่ภาพบอกมีเสียง สบายดีกินแรงกับยังมื with animals with animals. <put> ้อนี้ันเบายาวเบาลีหรือายาวเายาวออเบายาวกับบลีมาเนาะลาระทายเดี๋ยวเมื่อกี้เพิ่นอยู่แต่ว่าบ่มีเสียงไมค์หมดแบตบ่ฮู้โหทงนั้นกะบ่บ่มีเสียงหมดเงียบเลยอสดีเด้อามเป็นได้คือให้ักแ ่หอนเขาแต่งขันแตงเลยโอ้่ไ้จะได้กระแพงเอาะลลูกฮะเนาะเกิดออกมาอะไรกะป้าเจ้าเแต่งขัแตงพอไม่ได <Follow> ้แม sure ่หอนมาลยเขาไป็นมันหอนส่นยังบอทันมีไฟนะพ่อหินเนาบอหอนนี่ทางกระซีมันเลยเนาะอ่ะโอเนาะฮสบายดี ดดยสีเป็นยังไงคือว่าจดจ้าแท้ทางไหนเนาะคือว่าปุ๊บปังปุ๊บปังแท้เงินสามบาทสองนี่เนาะเอาดินเข่าแล้วบ่โดยดินเข่าโดยจังไรก็ยินดีนำเด้อโดยขอบใจบัคขึ้นเฮ่นก็อย่าลืมกันได้เฮ้ยจะซื้อธงแววกับปุ้นเลยล่ะโดยเน้อพี่เนาะโดยลูกเพื่อนกันเป็นมาส่งไม้มางไงโดยจังไรมียังให้จอดกระบอกโดยเห็นเสดาเมื่อยเลยเนาะ โรียนเขงมเีนเ่งไเรียนเทีนเ่พักเรนเงไปเรยนงนเล่งยน่งรีนเขงกัเรยังไปเนเขงทปเรีนเ่งไปรเ่ปเัน่วรียะเข่เรนเ่งป็นเลางเียน่งนมงเรีนเข่ไปเนเ่เรนเข่งไยนเ่งไปเรียนกข่งนกขงปเรียนเ่งปีเ่งเยนเ่เนเข่งไปเน่มาเหียน่ปรยนงไปเรียนเข่งไปเรีนเข่ไปเี่งไปเรีนไปเรีนไปเี่ไปเบิย่งอยน่งไปเนเงไปรีนง ด้เด้อช่วงนี้สาวลาออกงานหลายเนาะช่วงนี้เนาะก็ไปนี่แหละไปเห็ดนี่แหละพอได้คลิปลงนะนะแมนการบ่อพักจะแล่นแต่น้ำดินโดยการช่วงนี้มันก็ธรรมดาเลยแมนจะนี่ข่าไปขุดินเอามันก็ธรรมดาช่วงนี้เฮาเพิ่นกันเห็ดให้เฮาอยู่นะก็ต้องไปเผาไปอย่าไปขาเข่าหานอ่ะยังให้เพิ่นกินแหละสร้างกันเนาะแมนก็เลยบ่มีเวลามาซอยสาวหลาอ๋อบ่เป็นยัง ม so ีแต่สล <c ười> <sh> <nuest> ัดเลยบ่มีเวลาไปชอยเจ้าเรเป็นยางสลัดการยังหักแพงกันคือเก่าโดยโดยโดยอ่ะเดี๋ยวขอโต้ยางไปดูกันเด้อโดยสลัดโดยสบายดีสบายดีเด้อเข่าหมดแล้วโดยนั่งพี่น้องกันยางมันอีกต่อ ป้าแมงเมาผมอยู่หน่อยโอ้สาวโมก่ะเปิดไฟโทดสบายสบายดีโดยป้าเนาะระวังได้หมอหันไดเออคือมาตั้งไว้นี่ค่ะเซลุยางหน่อยลูกสาวคอยสบายดีจ้าลูกเด้อเป็นไังไรดีใจบ่ได้แบบนี้ก็ไม่ละพี่น้องเลยโดยเอ๋อเปิดไฟบ่สะฉลามหินหงูเลยเนาะอันนี้ก็คือสลามาอัน อาร์ตไว้เพิ่นตอนที่ว่ามันยังบ่ทันแลาะนะแต่ว่าเฮามาอาร์ตไว้อันซาลาว่าอันบอพามีเอ้ยเพิ่นว่าอยู่เบิ่งลูกสาวเคยก่อนเพิ่นว่าแม่นสิ่งได๋เนาะโดยบรรยากาศกงคือคือว่าเมื่อคืนนี่คือว่าวัยรุ่นแซ่บๆลอยู่บ่ลหหุเขามาลูบบ่ใม่บ่ได้ได้ลูกเอ้ยเจ้าต้องอยู่ในเฮือนอย่าออกไปเด้อลุ้นเซ่น่ะน้องซาโฟนเขาบ่อน้อยเขาบอไอ้อันนี้ เลยหมอถ้าเพื่อเอฟป่นบะฮู้เนาะเพราะว่าช่วงนับวเตียยกับขมานะก็คือไปพนก็ขึ้นนองซฟนเพื่นเขาเบาเขาเบาหยเขาเบาน้อยแม่นเแม่ป็นเน่นโแหละผูหักล้องมาเหมือนมืดไม่ตกใจมาเลยเสียีบัวาพราะเปิดไฟนยางผ่านตฮ้อาแอยู่ะก็โอ้ยเนาะ อย่นอนเพอนเจ้าของเออแม่ก็ดีใจรวยที่ว่าเอ้อเจ้าอยู่น้ำเจ้าเนะพอโทรมาบอกลูกลองหักของลูกห่ะอืมเสียงโทรศัพท์กินอะไร พอไมมีเงินมัดเงินไปมาเจ้าตะวานไม่ได้มาเลยเงินแทนบาทฮะยังไปเงินยังไงก็เอาเดไรนะเมื่อเออฮึยังไงพอโทรมาปลูกพอเอาเงินให้เจ้าไรไปได้หรือสามสิบพันสามสิบพันจริงเขาเปลี่ยนฮะสามสิบพันพอเอาเงินให้ตอนที่มาไปกับสลากอันนี้พระบานดิเพิ่นโทรมาเพิ่นว่าอันบ่มีเงินบ่ลูกเพิ่นนะ ถามมากินขา่าวแล้วบอลลูผมมีนักกินจะย่าไปส่งข่าวให้ลราได้เลยคำเลยเออไ <laughs> ต้องไปเดินนางเดอ้อเด็กดื่นละปุ๊ไปได้ลูกไอ้ย่านไหนจ<ะ>มจ้าเนาะบอกว่ามีวมาม่างว่ามือหน,นิกน็คือสีเป็นระเบียบเพียบหอยกวนะ่นี้เนาะแมนแมนมาหนีเลยปัญใดได้ไปน้องเลยไม่เอาแบบนี้ฉันเอาไม่ค่ะ สักสามมัดตัวสี่มัดเนาะสี่มัดกีเก่าแหละโดยโดยอันนี้เจ้าใส่อันน่าไว้บ่อันนี้วาใส่ให้เปิลนนะซื้อได้กลางคืนซือนะเพราะว่าใส่ส่วข้าวซื้อหมือนกระเด้าออกโดยโดยจะได้ทางเขาอาบแบบนี้เลยมันมันห่อนได้โดยเนาะไปอันนี้หุงคักไปนี่เนาะแต่พลาตัวนี้ห้าสิบประเหต์ของน้าไม่ร่าเท่านั้นเลยโดยอะไรเนาะเดี๋ยวเรากับอีลาก่อนโดยโดยลาการมาปลากระจานเรือ ะบาวสีขันบนอาบน้าแม่เจ้าเด้อลูกเด้อเพราะว่ามีเอฟซีเพิ่นคอมเมนต์มาว่าบ่าวพอมีเอ้ยเพิ่นว่าถ้าว่าฟ้ากระจาดเรือเนาะแต่ว่ามีงบมากอะห้ขันบนอาบน้าให้น้องเออกะสลากะสีสีเงียกออกเท่าไเลยได้บ่บอให้ออกจากเฮือนเลยได้ให้เราหากลางคืนเราจังอย่างเขาเป็นอย่างง่ายๆมีแต่สลากสีเสาตั้งมองนาอีกพอดีสุดทั้งอันเด้เออแล้ก็ให้ไปข้างหน้าไม่ต้องไี่ยังไลยเลยนะโดยกะคือสลากสี เอาพลาตัวนี้ออกเนาะอันนี้เ้าวคือสีบอตอกใช่แล้วไม่ค่ะสีบอใส่แล้วมีแต่เสีเอาไม่กลายไปทางพุ่นกับตั้งเสาพอตั้งเสาแล้วเ้าก็สีอ้อมกับอ้อมกับทังเลยเด้แบบว่าพลากระแตตัวนี้กะเอาไปทางนั้นเลยแล้วก็อีกตัวนั้นก็เอาไปทางล่างนั้นมีแต่เ้าต้องใส่ไม้อีกทีสุดออมเอาทางเลยอัดเอาเป็นเอาอัดเอาทางเลยคือแบบห้าเห็น ท่งนั้นกับฟ้าอาทั้งทั้งนั้นและทางนี้จะเสียงอาทั้งทั้งนั้นก็คือแบบห้องน้ำในโต้เือน,นเลยความหมายแบบนี้นะให้เราใส่น้ามันยังใน,นนี่แหละค่ะคุดห้องน้ำไล่ไปผู้เลยคุดห้องน้ำไล่ไปทางลุงเลยลดโดยเอื่อให้เราออกไปก็ทำกันขึ้นนะนะโดยโดยอันเอซีเหมืนกับเปิ้ลทามายุสละเลยโดยพากันเห็ดห้องน้ำให้น้องว่ะโดยมันกับโบได้นะพี่น้องเนาะตัว กะที่จริงตะกี้บอนสลาอยู่ก็เป็นของน้ำแต่ไผ่ไปจากไผ่ไปเอาทอออกที่จริงหน้าของน้ำมันใส่ได้แม,ม่นบอแม่นไปคุดเอาทอฟ้าออกแล้วบางทีมันก็ใส่ไม่ได้เลยบางทีฮะอันนี้นะการคุดได้ยุ่งนอกคันว่ะนะกากะชาวบางทีชัวค่เห็ดแบบซองทอก็ได้เห็ดของน้ำในโตเลยได้เอาเอาสื้อทอมาซองทองแบบเขาไปต้องแบบเขาใช้อยู่สัวค่ะกังค่ำกลางคืนนี่ละแบบเพจดยังได้กลางคืนออกไปนอกบอกกะชาวบางช่วงนี้กะมิได้ชวนเอื้อยเด้อออกไปแล้ว อาบุตเขาคือเสียมบอกคุ้ม้ๆเลยนะอานีล่าไอ้คือแบบเขาเบาเขายังกันไม่ใส่โทรก็ได้อยู่ในนี่ก็ได้แม่นสลากยังบอกว่าเอาเงี่ยงมาให้เพื่อนเนาะเออเงี่ยงเงี่ยงทีแล้วนี่ชาวเขาจงไปทอกการอนาคตในเรื่อเนาะสลากเนาะโดยถ้าว่าเจ็บท้องนักอิลียังออกส่วนเอื่ยนะแต่ถ้าว่าถ่ายเบาให้ใส่เงี่ยงซะแมนแมนมันจะสะดวกสบายยังไงเนาะแนอุโมงค์ว่าที่ทางของเขาโดยเนาะ แต่ถ้าว่าเป็นห้องน้ำก็เห็ดเป็นห้องน้ำในท่อเลยก็ได้ในตัวเลยนะบแบแบแบบคือสาอร่ายเห็ดอยู่เฮือนในเตาถ่า,านดิเป็นห้องน้ำในตัวแบบนับนบ้นเมันงบอะไรเอาแชงเปสีบอกเอาแชมเปสีก็ได้เอาฟ้ากระจายก็ได้ยังแล<อ>้ว <ๆ S 2> แต่แอมแบบมันกัประหยัดงบน้ำนะจังไดนลุงหน่อยสบายดีเด้อสบายดีเป็นยังไงป้า โอ้ยป้าก็ทอดสุรมแล้วรู้ว่ามามาเฮ็ดทหารเตึกช่อยลูกหลานแน่อ๋อมื้ออื่นพุ่นแล้วโดยโดยพนจักมุงเอาออากะนอกกรทุกโดยเจตูนเออจี้เจลาช่ยเ็เราแบบนี้ก็สิว่าูนแล้วก็บ่ได้แล้วเนาะโดยโดยยจงก็เฮ็ดปล้อยก็ก้านแล้วก็เดี๋ยวๆลูกน้อยามถามเรื่องแม่ป้าก่อนเป็นจังได๋ลกเราเมื่อยใส่สมแล้วก็ลูกชาเรามาใส่เลยวัน6:00นแรงจนฮอด ເຮົາວ່າຊິເຂົ້າໄປຢ້ຽມຢູ່ເດລຸງເດອັນປ່າເຈົ້າເມືອງເອີຍເດໂດຍກະຫມາກໄມ້ຫມາກຕໍຄືເກົ່າຄືນະບໍ່ເປັນເມືອຍຄືເກມຂມຄຄສລົມປະ200,000ກນຊືມາກກທມ ักส oh. oh. ิดาโดยมาตอนอ่าจังได๋ก็มื้ออื่นจัາมาโดยอ่ามื้ออื่นจังเฮ็ดเด้อมื้อจังได๋ฮาก็สิเอิ้นลงเด้อสดีโโอดีใจขด้ๆโดยโดยก็ซอยไวด้บอกแมป้านี่เออเรามาเพิ่นกมาเยี่ยมเนเาะเห็นเสลาให้เป ไปกลนได้ไปกลนออกกลนยังกูเป็นมันเลยพอไปี่น้อกมึงลูกใคว่าไปกลนออกเลยวะอย่ากลัวได้คอยลูกสาวลูกสาวให้ไปกลนไฟตัวนี้เนาะ่本来เขาจะง่ายมากมองนี้น้องๆพมีนเนาะมันจแย้งเนาะแมนแมนอย่ากลัวได้คอยกันอันนี้ก็มืดท่ำเลยทลาทีทลาอยู่ร่นนี่เพราะว่าน้องทงมานำเดี๋ยวนี้เป็นกาทับทลาแบบออกมาบอกว่ามันกอกมาเป็นหมู่นะมาซอยกันแล้วกต่เขาเมื่อพร้อมกันแบบนี้อะไรไปนอกเลย จะว่าจังใดโดยกล้อ,ง,<ด>องแรงคือเก๋าน้องสาวก็ได้จะนายเ้ากระเทียมมาเบิ่งเอาหนินเลยเด็กน้อยเนาะจะนา่ก็กเ,อ<ม>เอาบุญเน,น,<ม>นาะเพราะว่าจะนายก็ถือว่าเป็นลูกซะวาสันซะโดยน<ด>้องพงมีก็ถือว่าเป็นน้องเปน็น<ด>นุ่งจังนยายอีหล่ะคือน้ำนายคือน้ำเบาบอกนะนา,า,า<ด>งเด้อเอออันนี้บโบโบเปรมนน้ำเบาเปแมนที่ที่ยังเนาะแต่ว่าอีต้นเจ้าลายปูลายคนเพิ่ดมาเอาน้ำมันกะเบิ้ลยันมาลุกแต่จริงเขาก็จะเพลอแพรอยู่นะ จะคอยสิทางเจ้าว่าจะเห็นดีเผื่อบอกไอ้มเองอ่านอะไรทางเลยเออแต่ว่าไอ้มาทางเลยก,ก็ดีได้คอยกะแล้วแต่เจ้าดอก,กมาเลยดอกเจ้า,าเล่าแต่นะพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามื้ออื่นเจ้าเจ้าสิสั่งไม่ก็มาปรึกษา,ากันก็นเด้อเพิ่มได้สั่ทางไม่เพิ่มมาให้ท้องน้ําตัวนี้นะโดยต่อไปทางนี้บ่<อ>ต้องมุ่งราคาดอกเบิ่งก่อนเนาะถ้าบ้านมีหกเข้ามาพี่น้องเอ้ยแบบซอยน้องเต็มที่อะไรเนาะคือสุมเฮาก็ได้ย่อยด้วยเฮื่อด้วยแห้งเนาะสลาร์เนาะโดยซอยด้วยใจอีล่ะ ดีใจอยู่บนะเบ้ามาสวยกับแม่หลานเออเลยอย่างเด้อแม่ที่บอกก็ได้รู้เด้อแม่ที่แม่ห้ามหอยไปตลาดเมื่อกี้เนี่ยอันเจ้าผัดเนาะหลุดพัดลายเขาเลยการเลยงานน่ะนะยังให้อย<ห> <นะ S 2> ังให้เอื้อยพาไปกันตาตีพาไปคไใครไหนตีกันตาตีโทรหาแม่ละคือหลุดมันลายเลยมันอันตรายอีหลายย้าอยากไปซื้อยังโงกเซก้าปูเอาคือมาบอกแม่บุญเลยมึอนี่เชียงใจ่แม่บุญปะ เดี๋ยวแกงใจแม่บุญเด็กได้กระโปรงแบบไดฮะลูกกระโปรงเจ้าหญบ่มื่ออื่นแม่พาไปลูกมีเงินแหละ<ม>โหมีเท่าไรฮะมีแปดสิบโอ้เดียวเดี๋ยวนเมื่ออื่นกระเปล่าพาไปซื้อเด้ออันนี้เด้อเงินทำแม่เห็นุเจ้าไหวทุเรีบทุเแีนโทรสองโทรซับคือกันตั้งทางนอกโอ้เจ้ายังโบทันเห็นหลิดมันน่าลูก ถ้าสิมตว่าคนมาหลายคนเนาะเราจะไปได้ลูกเขาก็บริบาตสีทบผูร้ายดอกพลอยไม่ต้องแต่ว่าอยากให้หักซาเขาคลองนะคลองใหญ่เลยจ้าคลองใหญ่ลยลูกโดยโดยเวลาตะวันอึดลูกเด้อพอเพิ่นเกิดก่อนเจ้าเจ้าเราเป็นเอือยเจ้าเนาะอะไรนะบ่าวก็บม่ได้ห้ามเราไปตลาดนะลูกไอ้แต่ว่ายังน้อยนะลูกเด้ออยังไปเราบอกนะบ่าวนะบ่าวสิพาไปเด้ออีกอย่างกับเอื้อยละตีเนาะแบบมันขำมันมืดเลยเขาก็เป็นห่วงทั้งเมื่อสุขคนทันแล้ว รถมันลายฮะนะอะไรเนาะจอกคือลายแต่นางเอาไหวไหมหลอดเตะได้ถ่ากดังคือมืออื่นที่ไปอะไรสิงที่พาไปนะหลูกเด้อเอาไว้ก่อนก็ได้นะเออเอาไว้ยุบจื้อจอกอนนคตมืออื่นก็ได้จะแจ้เือนจะบ่นะลูกอืมจะแจ้เงินจะห่อไว้ดีเด้อโดี๋ยวเวลาจะอัดดูจะอัดเป็นอยู่ปะ เดมมีหูดไหมัลหเออมล่ใส่ก้อนหลอกหัลโบใส่งนัปึ่งด้ฮัลหอันมันเป็นไม่เด้คข่เจ้าวหูซี่ไม้เขาลึกๆเด้ไปสลับป่งกนได้เลยยังบดิ้เนี่นี่ใส่หัลองลหลอกปึ่งด้วยหนะเข่าเข่านอยู่เลยนะเพราะพอเราเราใส่น่ะพิษทางเด้มันก็เลยเข้าในนี่แล้วหลอกได้แล้วเพาะว่าเปิดดูนางลูก อืออือเด้ออันนี้มันตันนี่เดสลาซีมองนี้ใส่ไม้ตืมแหลกที่มองนี้ให,นให้เราหลอกใช้ในนี้โดยซี่ในนี้มันจะเขาหลอกพอดีเลย,ยแต่ถ้าว่ามาหลอกทั้งนอกอนี่คือตอนน่ะฮะเวลาเข้าซิมาเปิดกันเข้าอย่างเคีย่ยวมันก่อไงโดยมจะอันนี้การมือนจังป้งไหม อย่างไรกรรมอื่นจังหวะกันโดยกรรอันนี้กันเล็กเลยได้โดยคือใกล้คอยแทะคอยย่ามเล็กโดยนะพ่อพี่มเนาะโดยโดยแต่สิประมาณนี้แหละอันนี้กะนเป็นเลกับผากันเข่านอนนะลูกเด้ออย่าลืมอาบน้ำก่อนเด้ออาบหรือ่น้ำเปล่งน้าแปรงฟันยหมอกมีอยูบัยยาสีฟันมีเออแปรงฟันอาบน้ำกินก้มเขาเข่าบนรถเมแหละพามีดยังจะตั้งไว้อันนี้ให้ตั้งไว้บอกเป็นยังไงเพราะว่าแม่อัดอันนี้แล้วโดยแต่ว่ายังสช มันนี่เติมใช่ไหมโอ้ยอะไรยามกลางค่ำกลางคืนกับไปนั่นเป็นนี่ก็เอินหาเพิ่นอนนางเด้อเอินหานี่แหลกไกลมีตู้กรรมอะไกะเอื้อยโมเอื้อยนี่แหละเอินหาเพิ่อนนะโดยดีแล้วที่ว่าโบไปหลินกลางค่ำกลางคืนเนาะแม่กระเป๋าก็โล่งใจเด้มานี่กโดยกันทินไปหลินเนี่ยโบได้แกก่อนสิเมื่อคอยกันชิถาเพิ่งเพิ่นเข่าเฮือนแล้วตู้ก่อนได้คอยกันชิเมื่อนะเบ่แม่โบได้ได้ทางเอื้อยเพิ่นนะต้องเอินเข้ามาเฮือนมาซ่านก่อนเด้ จากสิเมือได้ค่ะขันสันอะไรปล่อยได้บอก่แต่ว่าเอาอยากให้เพิ่นอัดตาอัดตู้นอนซะบัดวันอันนี้นะพอเอาอุ่นใจอย่าเมือน้ำค่อยเอาเบัดเอื้อยสัลูกเอาบัดได้ลูกเป็นยังคืออยากเมือน่ะแม่ละเป็นนอนน่องวะอยากเมือน่ะแม่ละพอดาลูกเมือบ่เฮืนน้ำเบามือหนาเมื่อเบาเมื่อนอนเฮือนน้ำบ่าวเมื่อบ่ เอาไปหลายๆเฮือนกะที่เฮือนได้รวยไปแบบเลิงเคยกับบวไปกลางเวนกับกลางคืนเอาบวไปกลางคืนกับกลางเวรยินบอกไปแบบไปไฮฮุจักนะลูกเมื่อเฮือนเมื่อหลินเมื่อลาตีเนาะเมื่อน้าน้าเ่าเออนาบ่าวมีม่เบ่าแล้วก็เอีลาตีแล้วก็มีนาบ่าวอยู่สามคนเจ้าเห็นเฮือนไอ้ไอ้ลาตีป่ะเจ้าเฮือนไหนพอมีจังหวัดจะติดแจฮุจับเพื่อนเรางามได้เออโดยนอนนี่แหละกับเอื่อยเนาะโดยนอนนี่ก็ได้รู้เด้อ เดยแล้ววันแร้วันยังไงแม่สิพาน้องมาลิน้ำเด้อเด้ท่านมือได้แม่นะกะแม่สิพาน้องอันนี้แล้วนี่แม่สิพาน้องมานอนลิน้ำเด้ออันไรก็ไปกินนอนดอกกินน้อนดอกเออเออวดเอาวดเอาเดี๋ยวมือหนาไปกินขนมบ่าวเด้อเออโดยโดยอาทิ่งได้กลับเด้อลูกเด้อบันี้เด้อเอาสบายดีลูกหล่ะโดยอ๋อบ่มีสิกลับเลยบ่โดยกลับโดยโดยกันกลับกันสำหรับที่ต่ออีกเท่าเดียว ตอกอีบ่โดยพราะว่าแม่พาตอกเด้เออโดยพราะ่าคลิปสระเมื่อกี้นี้ใส่ไม้ทงแ่ดมันบ่ได้ยิงใสาโดยแต่ว่าสราเอาคนตีไว้ซะว่าฟังเห็นตีบ่ โดยน้ไว้อนกันแบบเข้ากันัดเป็นนี้ไปก่อนเนาะยังไงเอ้ยังไงมาหาตาตัวนอนดลูกเด้อ โดยสำหรับคลิปนี้กะฉลาดกับเสี่ยเขาจบคลิปเพียงเท่ามมนี้พี่น้องโดยกับก่าวเข้ามาสบายดีเดอ้อ